สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องพยุงไหหลำนะครับพยุงไหหลำพยุงเวียดนามแล้วก็เรื่องของพยุงไทยมันจะมีหลายๆมิตินะครับหลายๆหลายๆอย่างที่เราจะคุยกันนะครับในเรื่องของ ความเป็นมาของพยุงไหหลำพยุงเวียดนามความเป็นมานะครับ เรื่องราวเรื่องราวของกฎหมายทางด้านเกี่ยวกับกฎหมายเรื่องราวของการเพาะนะครับแปลงเพาะการปลูกทุกอย่างนะครับวันนี้เราจะมาคุยกัน ก่อนอื่นก็คือ พยุงไหหลำนะครับจากลำที่เห็นเนี่ยตัวนี้อายุแปดปีนะครับแปดปี ตัวนี้จะ อายุแปดปีเนี่ยที่เห็นเป็นสีเข้มๆแบบนี้นะครับก็คือไม้ที่มันยังยังเปียกอยู่ไม้มันยังไม่แห้งนะครับยังไม่แห้งถ้าไม้แห้งสีก็จะ จางลงมาจืดลงมานิดนึงนะครับ ถ้าเวลาไปทำผลิตภัณฑ์แล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ ก็พยุงไหหลำเนี่ยถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุดในประเทศจีนนะครับตอนนี้ ก็ต้นใหญ่ๆนะครับต้นใหญ่ๆอายุนับเป็นร้อยปีนี่ก็ราคาหลัก เป็นถึงร้อยล้านบาทนะครับซึ่งผมไปดูมาแล้วในสวนพฤกษศาสตร์นะครับสวนพฤกษศาสตร์ของเกาะไหหลำโดยตรงผมไปดูมาแล้ว ก็ส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นไม้ไม้ชิ้นเล็กนะครับไม้ชิ้นเล็กประมาณนี้ครับไม้ชิ้นเล็กแล้วก็ไม้พวกที่ถ้าเป็นชิ้นใหญ่แต่ว่าลายดีลายสวยหน่อยเขาก็จะมาใช้เป็นทำเป็นรูปประคำนะครับรูปประคำแบบนี้เป็นกำไลข้อมือนะฮะกำไลข้อมือ แล้วก็สร้อยคออะไรพวกนี้นะครับแต่ละชิ้นนี่ไม่ได้ถูกเลยนะฮะแต่ละชิ้นก็จะมีมูลค่าเนี่ยประมาณหลักแสนนะครับหลักแสนถ้าอย่างเป็น ของเทียมของเทียมก็จะอยู่ประมาณ สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่นนะครับไอ้ที่พูดถึง สามพันห้าร้อย สี่พัน อะไรพวกนี้น่าจะ จะเป็นพวกเกี่ยวกับพวกไม้พยุงที่เป็นพยุงไม่ใช่พยุงไหหลำพยุงเวียดนามจะเป็นพยุงนอกนะครับอาจจะเป็นพยุงไทยหรือว่า เป็นไม้ประดู่ที่มีลวดลายหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้สวยเท่าลายไม่ชัดเท่าประมาณนี้นะครับอันนี้คือความเป็นมาของเขานี่ก็คือเป็น เป็น หีบโบราณนะครับหีบโบราณนี่ในพระราชสำนักนะครับใน ในพระราชวังเก่าของจีนนะครับก็จะมีเรื่องราวไม้ตัวนี้มันเป็นไม้ที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับ ราชวงศ์ของจีนมานมนานแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นกากาน้ำอะไรพวกนี้พวกนี้จะเน้นลายนะครับลวดลายที่สวยงาม แล้วก็เป็นชุดเฟอร์นิเจอร์นะครับโต๊ะโต๊ะตู้เตียงเก้าอี้ต่างๆนานานะครับทำจากไม้พวกนี้ซึ่งแต่ละชุดเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มสูงมากครับเป็นไม้ที่สามารถ ปลูกได้นะครับปลูกได้ในเชิงของเศรษฐกิจของไทย ตัวนี้เป็นหนังสือนะครับหนังสือที่ที่ว่าด้วยว่าด้วย ไม้พยุงเฟอร์นิเจอร์ของไม้พยุงข้างในเนื้อในเนี่ยเป็นเกี่ยวกับไม้พยุงที่เขาไปทำเฟอร์นิเจอร์ในพิพิธภัณฑ์ในอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นประวัติความเป็นมายาวนานมากเกี่ยวกับ ไม้ตัวนี้ในประเทศจีนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับประมาณนี้มันเป็นเกี่ยวกับวัฒนธรรมวัฒนธรรมของคนจีนนะครับ นี่ครับลวดลายลวดลายสีของเขาสวยมากนะครับสวยมากประมาณนี้เลย ก็มีเยอะแยะหลากหลายนะครับ อันนี้เป็นพยุงพยุงเวียดนามนะครับตัวนี้เป็นพยุงเวียดนาม ก็ชั่งกิโลขายกันแบบนี้เลย อันที่ถ่ายให้เห็นนี่ก็คือว่าตัวนี้มันมันเป็นเง่านะครับเง่าเง่าของไม้ ไม้พยุงนะครับเป็นเง่า ก็คือตัวนี้สามารถขายได้ทั้งทั้งเง่าทั้งลำต้นนะครับไม่ใช่ว่าขายลำต้นตัดขายเหมือนเหมือนไม้สักบ้านเรานะครับไม่ใช่ตัวนี้ ก็ดูนะครับลายลวดลายจะจะชัดนะครับลวดลายจะจะเยอะมากสวยนะครับอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์อีกรูปแบบหนึ่งใช้ตั้งโชว์ได้เลยนะฮะพวกนี้ อันนี้ก็ เป็นไม้ที่เขาตัดแล้วก็พลาสติกแรปนะครับตัวนี้จะเป็นพลาสติกแรปสำหรับที่จะส่งตลาด ตัดเรียบร้อยก็แซะกระพี้แล้วก็ขายนะฮะอันนี้จะโชว์ถึงลวดลายลวดลายไม้ทำหวีนะครับทำหวีทำอะไรได้ทุกอย่าง ไม้มีลวดลายที่สวยงามนะครับ อันนี้ทำเป็นพวกขวดยาขวดยาโบราณนะครับ ใส่เหล้านะครับใส่เหล้าอันนี้เป็นโต๊ะชงชาโต๊ะชงชานะครับซึ่งมีความนิยมมากในในประเทศจีนนะครับโต๊ะชงชานี่จะแพงมาก อันนี้ก็ เป็น ใส่เหล้านะครับใส่เหล้าอะไรพวกนี้ เป็นอันนี้เป็น เป็นโต๊ะนะครับเป็นโต๊ะซึ่งมีลิ้นชักอะไรต่างๆอันนี้เป็นชุดนะครับชุดน้ำชา มีเน้นลวดลายครับลวดลายสวยงามแล้วก็เป็นเรื่องของ ราคาเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยสวยมากอันนี้ก็เป็นโถนะฮะโถที่ขายกันอันนี้เป็น ที่เขาโฆษณาขายใน Alibaba AliExpress นะครับ AliExpress แล้วก็เป็นในเว็บไซต์ของจีนนะครับมีเยอะมากซึ่งถ้าใครสนใจก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับกดเข้าไปดูได้ใน กดคำว่าไหหนานฮวงหัวลี่ก็ได้นะครับ คราวนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของราคานะครับทำไมมันถึงแพงทำไมมันถึงแพงขนาดนี้นะครับมันเป็นไม้ที่เกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมจีนมาตั้งนมนานแล้วนะถ้าพูดถึงถ้าพูดถึงเรื่องไม้ในประเทศจีนไม้ที่แพงที่สุดก็คือไหหนานฮวงหัวลี่นะครับไหหนานฮวงหัวลี่ก็คือตัวนี้นะครับไม้ฮวงหัวลี่อ่า Chinese ฮวงหัวลี่นะ ไหหนานไหหนานฮวงหัวลี่เนี่ยดูราคานะครับ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ยู เอส อันนี้มาจากเว็บไซต์ของ AliExpress นะครับ AliExpress หนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งหมื่นสี่พัน ห้าพันห้าร้อย อันนี้คือ ยู เอส ดอลลาร์นะครับอันนี้ก็คือไม้อันนี้แค่เป็นไม้ไม้ที่เป็น เป็น เหลี่ยมเหลี่ยมนะครับเป็นก้อนไม้ก้อนไม้แค่นี้ประมาณเท่า ไม่ใหญ่มากนะครับตัวนี้ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ยู เอส หนึ่งพัน ยู เอส ก็ประมาณ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ สามหมื่นสองพัน บาทก็ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่ ส่วนของตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นไม้ที่ผมซื้อมาจากเกาะไหหลำโดยตรงเลยตัวนี้ สามหมื่น บาทอันนี้ของจริงนะครับไม่ใช่ว่าเราเห็นในนู้น ไม่ใช่ว่าเราเห็นเราเห็นแค่ข้างในแล้ว เห็นเห็นข้างในเว็บไซต์อะไรพวกนี้แล้วจะคิดว่ามันมันไม่มีจริงไอ้ตัวเนี้ยผมซื้อมาจากตลาดเมืองไหโขนะครับตลาดขายไม้เมืองไหโขซื้อมาจริง อันนี้ขนมาเองนะครับขนมาเข้ามาประเทศไทยเองนะครับก็ แพ็คลงกล่องแพ็คลงกล่องมานะครับลงกระเป๋าเดินทางมา อันนี้เราอยากให้รู้ว่าราคาราคาจริงของเขานะมันแพงมากนะครับสามหมื่นสองพันนะครับสามหมื่นสองพันเล็กๆก้อนเล็กแค่ประมาณครึ่งนี้เองนะฮะอันนี้คือราคาจริงที่ตลาด อันนี้เป็นการประมูลนะครับประมูล หนึ่งจุดห้า ล้านนะครับ หนึ่งจุดห้า ล้านดูครับเป็นเป็นตู้นะครับอันนี้เป็นเป็นในเว็บไซต์นะครับที่เราไปค้นหาข้อมูลก่อนที่จะมาศึกษาลงไปลึกเกี่ยวกับเรื่องของไม้พยุงไหหลำอันนี้เป็นประเทศแถบยุโรปนะครับอันนี้เป็นยูโรนะฮะเงินยูโร อ่าหนึ่งล้านห้าแสนยูโรเลยนะครับแค่ชิ้นเดียวนี่คืองานประมูลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีที่มาที่ไปนะครับตู้ตัวนี้ก็มีประวัติที่มาที่ไปก็คือมาจากพระราชวังต้องห้ามของจีนนะครับแล้วก็มีการลักลอบขนออกมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับช่วงช่วงนั้นประเทศจีนก็ยังรบรบกันอยู่นะฮะ อันนี้เป็น ไฮไลท์นิดนึงนะครับตัวนี้ตัวนี้ก็คือ ผมอยากชี้ให้เห็นว่าไอ้ตัวนี้คือ เขาเรียกว่าหงมู่หงมู่คลาสการจัด จัดลำดับไม้ในประเทศจีนนะครับราคาซึ่งตัวนี้ก็ลักษณะว่ามันก็ไม่ใช่เชิงรัฐบาลนะฮะแต่ว่าเป็นองค์กรองค์กรหนึ่งที่เขา ลงราคานี้มาให้ดูนะครับตัวตัวแรกที่จะชี้ให้เห็นเลยก็คือตัว Derbyia odoriflora ตัวนี้นะครับ Chinese Rosewood ก็คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับฮวงหัวลี่ราคาประเทศจีนนะครับราคาอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสน ยู เอส ก็คือประมาณหนึ่งล้านห้าแสน ยู เอส เนี่ยราคาก็คือประมาณสี่สิบห้าล้านบาท ไอ้ส่วนตัวต่อไปนะครับ Derbyia tonkinensis หรือซัวโดนะครับ Derbyia tonkinensis คือพยุงเวียดนามนั่นเองพยุงเวียดนามเนี่ยสองล้าน ยู เอส นะครับอันนี้ราคาในในในกระดาษนะในชาร์ตของเขา ราคาจะอยู่ที่สองล้าน ยู เอส ก็ประมาณหกสิบล้านบาทนะครับหกสิบล้านบาท ไอตัวต่อไปก็จะเป็น Sandalwood Sandalwood นะครับตัวนี้มันสามแสน สามแสนกว่า ยู เอส อ่าตอนนี้นี้ไม่เท่าไหร่นะครับราคาไม่เท่าไหร่แล้วก็ไอตัว ของไทยเรานะครับส่วนของไทยเราอ่ะ Derbyia cochinchinensis นะครับ Siamese rosewood หรือไทย rosewood ตัวนี้คือพยุงไทย พยุงไทยเนี่ยราคาจะอยู่แค่ เก้าแสนเก้าแสนสามเก้าหมื่นเก้าหมื่นสามพัน ยู เอส ก็ตีแล้วเก้าหมื่น ประมาณสามล้านนะครับ ประมาณสามล้านบาทต่อลูกบาศก์เมตรอันนี้คืออันนี้นะครับเขาบอกว่า price per cubic meter ก็คือราคาต่อลูกบาศก์เมตรใครคิดไม่ออกนะครับ ลูกบาศก์เมตรหนึ่งก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงเมตรคูณเมตรเมตรคูณเมตรก็ประมาณว่าเต็มกระบะหลังรถนะฮะเต็มกระบะหลังรถคูณคูณนิดนึงนะครับประมาณนั้นส่วนตัวอื่นก็ราคาต่างไปเยอะเลยฮะราคาอย่างอื่นถูกมากนะครับแต่สรุปแล้วอันนี้คือชาร์ตชาร์ตตารางเนี่ย มันเป็นชาร์ตในกระดาษนะครับแต่ในในตลาดจริงนะครับที่ผมไปเดินดูในตลาดจริงแล้วมันไม่ได้แบบนี้นะครับในตลาดจริงแล้วตัวที่แพงที่สุดจริงๆแล้วตรงกันข้ามนะฮะก็คือมันจะเป็นพยูงไหหลำนะครับซึ่งเป็นพยูงไหหลำเนี่ยจะเป็นตัวแรกตัวแรกเนี่ยจะเป็น ราคา แพงแพงกว่าพยูงเวียดนามนะครับถ้าถ้าในตลาดจริง อันนี้เป็นเป็นราคาที่เขาประมูลนะครับในนี่ในประเทศจีนนะในประเทศจีนครับราคาที่เขาประมูลก็ตกแล้วยี่สิบแปดล้านหยวนนะฮะ แพงมากนะครับแพงมาก ตัวเนี้ย เขาบอกว่าราคาเนี่ยมันขึ้นไป สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวลาแค่จากปีสี่ห้ามาก็ประมาณสัก ประมาณไม่ถึงยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยครับราคาขึ้นมาเยอะมากนะฮะไม้ไม้ฮวงหัวลี่ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นอีกอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือมีการประมูลนะฮะประมูลที่เกาะฮ่องกงนะครับตัวนี้มันเป็นเก้าอี้ในที่ใช้ในพระราชสำนักของจีนนะครับตัวนี้เป็นเก้าอี้ของฮ่องเต้นะฮะ ก็มีการหลุดรอดมานะครับออกมาสู่เกาะฮ่องกงต่างประเทศมีการประมูลตกแล้วอยู่ที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐนะครับก็ตีแล้วประมาณสามร้อยกว่าล้านบาท ถือว่าถือว่าแพงนะครับสามร้อยกว่าล้านบาท อ่าเป็นโซฟาชิ้นเดียวนะครับโซฟาชิ้นเดียวที่มีมูลค่าสูงมาก ตัวนี้ก็เป็นตัวที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ของจีนนะครับตัวนี้ก็มาจาก รับพระราชสำนักของจีนเหมือนกัน การที่ไม้พวกนี้อ่านี่อีกอย่างนึงครับตัวนี้ก็คือแม้แต่ แม้แต่ขี้เลื่อยนะฮะ แม้แต่ขี้เลื่อยก็ยังขายได้นะครับถ้ามาจากไม้ฮวงหัวลี่ อ่าตัวนี้ก็ตกแล้วประมาณ ก็ก็ไม่แพงนะครับตกแล้วก็ประมาณกิโลหนึ่งประมาณ พันสองพันบาทแต่สรุปแล้วก็คือขี้เลื่อยมันขายได้นะครับเราอยากให้รู้ว่าขี้เลื่อยขายได้คือคนจีนบางคนก็เอาไปชงยานะครับไปชงชงชากินเป็นชาได้คือบำรุงเลือดลมเลือดลมดีว่างั้นเถอะนะครับจากที่ผมไป ลงพื้นที่จริงในในประเทศจีนในแถวตลาดนะครับที่เขาขายจริง อันนี้ก็คือราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน ยู เอส นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ยู เอส เฉพาะ